สวัสดีครับวันนี้ป้าป้ากับมามีพาออกโต้มาเที่ยวอควาเรียม Srisaket ครับ อุ้ยปลาตัวใหญ่ๆเลยป้าป้าค่ะดีใจจังเลย อ่าว่ายมาแล้ว ป๊าป๊าชี้ให้ผมดูอะไรอ่ะป๊าป๊า ไหนอ่ะป๊าโอ้ยตรงนี้ก็เป็นไดโนเสาร์นะครับ เดี๋ยวออกโต้จะพาทัวร์อควาเรียมนะครับทุกคนตามออกโต้มาเลย เย้ ป๊าป๊าก็ตามออกโต้มาด้วย เร็วๆเลย นี่ไงอันนี้เป็นบ่อแรกว้ายคุณปลาอยู่ไหนนะ เฮ้ยบ่อนี้ไม่เห็นปลาเลยป๊าป๊าครับบ่อนี้มีปลาหรือเปล่า ไม่เห็นเหมือนกันเลยเอ๊ะ ปลาอยู่ที่ไหนนะ ป๊าป๊าไปไหนอ่ะ ตรงนี้มันมีอะไรโอ้ตรงนี้มีปลาครับ มาทางนี้มาทางนี้ป๊าป๊า มาทางนี้นะ ผมมีอะไรสนุกสนุกจะพาป๊าป๊าเล่นด้วยครับ ตามมาเลยบินบิน อันนี้คืออะไรป๊าป๊า อันนี้มันคือ โลมา โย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  โยไม่เอาอ่ะผมอยากเอาตัวนั้นอ่ะสีเขียวๆอ่ะป๊าป๊าพาไปเลยเดี๋ยวนี้เลย อุ้ยสีเขียวๆตัวนี้แหละครับ อ่ะอ่ะไหนอ่ะตัวอะไรเอ่ยป๊าป๊า มันคือตัวอะไรครับ อ่ะ ขึ้นขึ้นขึ้น นะ ขอบคุณครับ อ่ะทำยังไง อายุ โยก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 เข้าไปให้มันหลุดโลกเนี่ยไม่เอาแล้วอ่ะ ผมมาเล่นตัวนี้ดีกว่าป๊าป๊า อันนี้คือสไลเดอร์สไลเดอร์ครับ ไหนอ่ะ อุ้ยพี่มาเล่นด้วยกันกับผมไหมคะ ผมจะสไลเดอร์ลงไปแล้วนะ มามีรอรับด้วยนะ เย้ งงนิดหน่อย สุดท้ายแล้วป๊าป๊ามามีพามาเล่นไม้กระดก ยกไปยกมายกไปยกมา แล้วก็ค่ำพอดี ออกโต้ก็จะได้เวลากลับบ้านแล้วครับ วันนี้สวัสดีครับ